สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ มาตรฐานในสวรรค์ของพระเจ้าคือ ใครอยากจะเข้าไปอยู่ในสวรรค์ ต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ดีพร้อมทุกอย่างเหมือนพระเจ้า ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ห้า ข้อที่ สี่สิบแปด ได้บอกว่า พระเยซูประกาศกับชาวยิวว่า เหตุฉะนั้นจงดีพร้อมเหมือนพระบิดาของท่านในสวรรค์ ทรงดีพร้อม ก็แปลว่า ท่านทราบดีอยู่แล้วว่าพระเจ้าพระบิดาของพวกท่านที่สถิตบนสวรรค์ ดีพร้อมขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะเข้าไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ ก็ให้พวกท่านทำตัวให้ดีพร้อมขนาดนั้นด้วย ซึ่งในความเป็นจริง ไม่มีใครเลยที่จะสามารถรักษาบทบัญญัติ กฎเกณฑ์ทางศีลธรรม ความดี ทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเจ้าได้ มนุษย์จึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยที่จะทำให้มีคุณสมบัติบริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า เพื่อที่จะสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในสวรรค์ร่วมกับพระเจ้าได้ สวรรค์ก็คือสถานที่แห่งหนึ่งในโลกวิญญาณ สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ตัวตนจริงๆของมนุษย์คือวิญญาณ ซึ่งจะอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งในโลกวิญญาณ ระหว่างมืดหรือสว่าง ระหว่างไม่ได้อยู่กับพระเจ้า หรืออยู่กับพระเจ้า ระหว่างทุกข์นิรันดร์หรือสุขนิรันดร์ ระหว่างนรกหรือสวรรค์ มวลมนุษยชาติล้วนแสวงหาการได้อยู่ในสวรรค์ เพราะอะไร จิตใต้สำนึกในวิญญาณของมนุษย์ทุกคนรู้ดีว่าตนเองเป็นคนบาป ไม่บริสุทธิ์ดีพร้อม ไม่สามารถเข้ากับพระเจ้าได้ ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสอง ได้บอกว่า ฉะนั้นเช่นเดียวกับที่บาปเข้ามาในโลกเพราะมนุษย์คนเดียว และบาปนำความตายมา และโดยทางนี้เอง ความตายจึงมาถึงมวลมนุษย์ เพราะทุกคนได้ทำบาป ไม่ต้องทำอะไร ก็เท่ากับได้ทำผิดบาปเป็นนักโทษกบฏแล้ว เกิดมาก็ตายทางวิญญาณ เป็นศัตรูกับพระเจ้า เกิดมาวิญญาณก็อาศัยอยู่ในบาป เป็นคนอธรรม ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบห้า ได้บอกว่า แต่ของประทานของขวัญนนั้น ต่างจากการล่วงละเมิด เพราะถ้าคนเป็นอันมากตายเพราะการล่วงละเมิดของมนุษย์เพียงคนเดียว ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระคุณของพระเจ้าและของประทานโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวนั้น ย่อมล้นไหลไปสู่คนเป็นอันมาก ความหมายของข้อนี้อธิบายง่ายๆได้อย่างนี้ว่า แต่ของขวัญที่พระเจ้าให้เปล่าๆนั้น มันแตกต่างกัน เพราะในทางหนึ่ง ขณะที่ความผิดของคนคนหนึ่ง คืออาดัมได้ทำให้คนจำนวนมากต้องตาย แต่ในอีกทางหนึ่ง ความเมตตากรุณาของพระเจ้า และของขวัญที่ผ่านมาทางความเมตตาของคนคนเดียว คือพระเยซูคริสต์นั้น ก็เป็นประโยชน์กับคนอันมากมาย ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบหก ได้บอกว่า และของประทานของขวัญจากพระเจ้า ก็ต่างจากผลของบาปของมนุษย์คนเดียว กล่าวคือการพิพากษาเกิดขึ้นหลังจากการทำบาปเพียงครั้งเดียว และนำไปสู่การลงโทษ แต่ของประทานเกิดขึ้นหลังจากการล่วงละเมิดหลายๆครั้ง และนำไปสู่การนับเป็นผู้ชอบธรรม แน่นอนผลจากของขวัญนนั้นแตกต่างกันอย่างมาก จากผลของความผิดบาปที่อดัมได้ทำ เพราะการทำผิดบาปเพียงครั้งเดียวของอดัมได้ทำให้มนุษย์ทุกคนต้องถูกตัดสินว่าเป็นคนบาป แต่ของขวัญนนั้นได้ทำให้มวลมนุษย์ได้รับการตัดสินว่าเป็นคนชอบธรรม ไม่ผิดบาป ทั้งๆที่ทำผิดบาปตั้งหลายครั้ง พระเจ้าอวยพรครับ